อรุณสวัสดิ์ เช้าวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ถนน บ้านค้อเหนือตำบลกุดลาดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่ ผ่าน ฝนตกไปหนึ่งคืนนะฮะ นี่ครับ นี่คือถนนนะฮะ นี่เป็นช่วงฤดูหนาวที่ยังไม่ถึงฤดูฝนดีนะครับ ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับ ถ้าถึงฤดูฝนจริงๆจะขนาดไหนนะฮะ ดูกันยาวไปเลยนะครับ โน่นฮะ โน่นฮะ เพียบนะครับ หลุมเริ่มเลยนะครับ นี่คือมุมทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนนี้คือทางออกเมื่อกี้ และนี่คือทางที่จะเข้าบ้านผมนะครับ เมื่อเช้ามีรถออกมาแล้วนะครับ รถออกมาจากหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็เปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางนี้นะครับ นี่คือ รอยรถนะครับ เมื่อกี้ถ้าใครดูไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นนะครับเนี่ย รถก็จะใช้เส้นทางนี้แหละ เนื่องจากว่า น้ำไม่ท่วมนะครับ หมอกครับ หมอกเต็มเลยนะครับ นี่คือหมอกนะฮะ หมอกนะครับนะ นะครับ วันนี้หมอกเต็มเลย แต่ที่บ้านผม เป็นป่านะครับ มองไกลไม่ได้ก็จะ ไม่เห็นนะครับ ก็เลยพามาดูข้างนอกนะครับ ส่วนนี้เป็นมุมด้านในนะครับ ที่เป็นบ้านจัดสรรใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นมาวันสิบหลังนะครับ ออกมาแล้วก็จะไปตามเส้นทางนี้นะฮะ แต่วันนี้ทุกบ้านน่าจะได้มาตามเส้นทางผ่านหน้าบ้านผมแล้วฮะ เพราะว่า ฝนตกทั้งนั้น น้ำเต็มเลยนะครับ นี่เป็น ฝน ฝนหนักวันแรกของปีนะครับ เป็นฝนวันที่สองนะครับ แต่น้ำก็ท่วมและข้างหน้าบ้านนะครับ ส่วนข้างในบ้านก็ยังพอรับไหวอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนักนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ อุบลราชธานียามนี้นะครับ เดี๋ยว ไป อาบน้ำไปทำงานกันเลย วันนี้ต้องดูว่าฝนยังริน ตลอดไหมนะครับ ถ้ารินตลอดก็อาจจะต้องใช้รถส่วนตัวเดินทางนะครับ ถ้าไม่รินตลอดก็ เดินทางกับพี่น้องนะครับ มีความสุขในวันศุกร์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ